ลอมข้าวขอนแก่นนะครับ
รับน้ำแข็งไหมคะ
รับค่ะ เอาเครื่องดื่มอะไร
โค้กเป๊ปซี่โค้กก็ได้ครับ นิชี่กำลังเลือกข้าว ปลาส้มครับผม ที่ร้านมีการสแกนด้วยนะครับ แล้วก็ไทยชนะ ใส่แมสด้วยนะครับ กินได้ครับ นอกจากอาหารก็มีเมนูเครื่องดื่มนะครับ พวก กาแฟสดนะครับ มีอะไรครับอ่อมเนื้อ
กับน้ำตก
น้ำตก
ส้มตำกับปลาส้มทอด
อ๋อสี่อย่าง
เหมือนกับเป็นการเซ่นไหว้ใช่ไหม
ตำถั่ว ปลาส้ม อ่อมเนื้อ น้ำตก ผัก
ผักสด
อันนี้เจียวเฉพาะนะครับ
น้ำพริก
สี่อย่างครับ
จะกินหมดไหม
มาแล้วเต้าห้วย สามสิบบาท สามสิบบาท
ของเราสิบสาม
น้ำแข็งใสครับ เต้าหวย เต้าหวยนี่สามสิบ น้ำแข็งใสนี่ก็ สี่สิบ เคลียร์บิลครับ ห้าเจ็ดห้าครับผม ยอดทั้งหมด
ถูกมาก ถูกมาก
เรียบร้อยนะครับ โต๊ะสิบสาม จองได้นะครับ อันนี้บรรยากาศรอบๆครับ ข้างบนมีสองชั้น สแกนไทยชนะครับ หยุดทุกวันที่ สิบหก ของเดือน ลอมข้าวนะครับ เปิดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา อันนี้มีบริเวณจอดรถนะครับ กว้างขวาง จอดได้กว่า สิบห้า คันนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ